สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ST Style วันนี้แม่อุ๊ยมี 4 ท่าเพื่อไหล่สวยแขนเรียวมาฝากกันนะคะ ช่วงนี้รู้สึกว่า ทำไมแขนใหญ่ขึ้น เจอแบบนี้ก็ต้องลดสิคะ เปลี่ยนจากแขนย้วยให้เป็นแขนเรียวสวยด้วย 4 ท่าง่ายๆ ที่สามารถทำได้ที่บ้านนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปบริหารไหล่และแขนกับแม่อุ๊ยกันเลยค่ะ
ท่าที่ 1 กางแขน ยืดแขนออกให้ตรง แล้วหมุนแขนเป็นวงกลมค่ะ แขนใหญ่ แขนย้อย ไม่กระชับ ถือว่าเป็นปัญหาของสาวๆ หลายๆ คนเลยนะคะ สาเหตุของต้นแขนใหญ่และหย่อนนั้น เกิดจาก2สาเหตุด้วยกันค่ะ 1. ต้นแขนถูกใช้งานอย่างหนัก วิธีลดนะคะ ทำได้โดยลดน้ำหนักที่ยกลงค่ะ 2. มีการสะสมไขมันที่ต้นแขนค่ะ วิธีลดนะคะ เพื่อที่จะได้ให้ต้นแขนกระชับ ต้องไม่เน้นที่น้ำหนักค่ะ แต่ต้องเน้นที่ความต่อเนื่องและความถี่ในการออกกำลังกายค่ะ ท่าที่ 2 ทำแขนตั้งฉาก แล้วพับแขนไปด้านหน้า สาวๆ คนไหนแขนใหญ่กว่ารูปร่าง สิ่งที่เป็นปัญหาตามมาก็คือ แขนไม่ได้สัดส่วนกับร่างกาย เพราะรูปร่างโดยรวมก็ดูผอมดี แต่พอมาโฟกัสที่แขนกลับทำไมรู้สึกว่าแขนใหญ่จัง โดยเฉพาะต้นแขนที่มีไขมันมาก จนท้องแขนเริ่มย้อยๆย้วยๆไม่ได้รูป หรือบางคนก็ต้นแขนใหญ่เพราะแขนล่ำ หากรู้สึกเริ่มไม่มั่นใจกับต้นแขนของตัวเอง สิ่งแรกที่ควรทำก็คือการออกกำลังกายลดต้นแขนค่ะ ท่าที่ 3 กำมือเบาๆ ทำแขนตั้งฉาก หุบแขนเข้าออก การออกกำลังกายเพื่อลดต้นแขนนั้น ไม่ใช่ว่าจะทำได้ในวันสองวันนะคะ แต่ต้องใช้เวลาและต้องออกกำลังให้ถึงระดับที่ร่างกายสามารถนำไขมันที่สะสมไว้ไปใช้ได้ นอกจากนี้ยังต้องใช้การควบคุมอาหารและความอดทนสูง เนื่องจากต้นแขนไม่ได้ลดกันง่ายๆค่ะ และต้องใช้เวลาระยะหนึ่ง แขนที่เคยย้วยจึงจะค่อยๆกลับมาฟิตกระชับตามเดิมค่ะ ท่าที่ 4 ทำแขนตั้งฉาก จากนั้นยืดแขนทั้งสองข้างขึ้นไปด้านบนให้สุด แขนย้วยต้นแขนใหญ่ คงไม่มีใครอยากเจอปัญหาเหล่านี้เป็นแน่ เพราะนั่นแสดงว่าคุณกำลังมีไขมันส่วนเกินค่ะ 4 ท่านี้ที่แม่อุ๊ยแนะนำ สามารถทำได้ที่บ้าน เป็นท่าง่ายๆที่ทำได้เอง บางท่าอาจจะเหนื่อยหน่อยเมื่อยหน่อย แต่เพื่อแขนเรียวเล็กของเรา ของแบบนี้มันต้องอดทนค่ะ สู้ๆนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ
สำหรับสาวๆคนไหนนะคะ ที่เริ่มรู้สึกว่าแขนของเราเนี่ยเริ่มที่จะไม่โอเคแล้วนะคะ นั่นก็แปลว่าเราต้องกำจัดไขมันออกไปแล้วค่ะ วันนี้มาเริ่มออกกำลังกายกันได้เลยนะคะ หากชอบคลิปนี้ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ และกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ